ถ้าเกิดว่ารถซิ่งนะครับ รถที่ไปอัปเกรดคลัตช์มา ผมแนะนำ ให้ซื้อชุดนี้ติดรถไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วีโก้ หรือ ดีแม็ก ของ ดีแม็ก ก็หน้าตาจะคล้ายๆกันนี่แหละ อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMan คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนี่รีโวฟอร์จูเนอร์นะไม่ใช่รีโวฟอร์จูเนอร์คันที่เติมน้ำมันเกรดต่ำมาดูข้อดิช่างอาร์มหมุนขึ้นมาให้ดูหน่อยดิ เนี่ย เป็นรอย เนี่ยเห็นไหมเป็นขีดเลย แต่ว่าวิธีการตรวจสอบอะนะเอาเล็บขูดดูถ้ามันไม่สะดุดมือหรือสะดุดมือนิดเดียวเนี่ย มันสามารถขัดเงาได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าดูแล้วชาร์ปไม่น่าละลายนะ เนี่ย นิดนึง นิดเดียวขัดเงาได้ไม่ต้องเจียแต่ถ้าเกิดว่ากินลึกมากๆกินลึกถึงขนาดที่ว่าสะดุดแบบ ขูดไปตึกตึกติดมือเลยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนข้อนะครับไม่แนะนำให้ไปเจีย เพราะว่าพอเจียปุ๊บข้อบางลงแล้วเวลาใช้ความเร็วสูงๆรอบสูงปุ๊บข้อมันจะขาดนะครับ นี่มาดูชาร์ปก็เป็นรอยด้วยนะ อันนี้สูบไหนวะช่างอาร์มสูบ3ป่ะ สูบ3ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยขูด เห็นไหม โอ้โหเต็มเลยนะครับ นี่ก็อะไหล่รอประกอบนะ D4D อันนี้ H1 นะครับ แล้วก็ตรงนู้นช่างวุฒิกำลังล้างอยู่ก็เป็น 4JK นะครับช่วงนี้งานเครื่องก็เยอะเนี่ยกองเละเทะเลยคนล้างก็ล้างกันมันเลยแหละล้างกันสนุกต้องทำความสะอาดกันเนี่ยพวกคราบกาวพวกเนี้ยแกะยากเดี๋ยวจะมีคลิปมาแนะนำวิธีการลอกกาวมันมีเป็นสเปรย์สำหรับขจัดคราบกาวกำลังสั่งเข้ามา อันนี้กาวค่อนข้างง่ายนะเป็นกาวยาง เนี่ยวันนี้เรามาพูดถึงรถซิ่งดีกว่านะรถสายซิ่งทำคลัตช์มาเต็มที่เลยซ้อนหวีแผ่นทองแดงอะไรของเขาอะผมก็ไม่ค่อยจะมีความเชี่ยวชาญสักเท่าไหร่นะเกี่ยวกับซิ่งพวกทำซิ่งทำคลัตช์ทำอะไรอย่างเงี้ยติดตั้งนะติดตั้งได้แต่ว่าข้อมูลไม่แน่นส่วนมากลูกค้าจะสั่งมากกว่าว่าจะเอาเป็นคลัตช์ทองแดงเป็นซ้อนหวียี่ห้ออันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยที่เขาจะต้องซ้อนหวีคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนคลัตช์เขาเรียกว่าอัปเกรดจากของเดิมก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ คลัตช์กับตัวหวีคลัตช์เนี่ยไปจับกับ flywheel ให้แน่นขึ้น เพื่อจับเอาแรงม้ามาลงที่ล้อให้ได้เยอะที่สุดนะครับในสายรถ modify เพื่อที่ว่าจะส่งถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์มาเครื่องยนต์เราแต่งมาเต็มพิกัดเลยส่งเครื่องยนต์ส่งกำลังมาลงที่ล้อให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าถ้าคลัตช์เดิมบางทีคลัตช์มันลื่นบางทีวิ่งวิ่งไปคลัตช์ลื่นหรือไม่ก็แตกเพราะว่าทนแรงบิดไม่ไหวจับม้าได้ไม่ 100% แรงกดของหวีเนี่ยน้อยแต่ว่ามันมีข้อเสียมันมีข้อควรระวังที่สายซิ่งผมเจอหลายคันแล้วโดยเฉพาะรถยนต์ D-Max นะครับ มันมีปัญหาในจุดนี้แต่วันนี้มาเจอของวีโก้เป็นคันแรกที่เจอไม่รู้ว่าอู่อื่นเขาเจอมากี่คันแต่ว่าผมเพิ่งเจอวีโก้เป็นคันแรกนะครับจุดนี้ถ้าเป็นรถยนต์ที่ซ้อนหวีคลัตช์ใส่คลัตช์ทองแดงจะต้องซื้ออะไหล่ติดรถยนต์ไว้เลยเพราะว่าอะไหล่ตัวนี้ค่อนข้างจะสั่งใช้เวลาหลายวันถ้าเกิดว่าเราไปมีปัญหากลางทางยิ่งไปมีปัญหากลางทางช่วงเทศกาลเนี่ยยิ่งจบเลยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ นี่อะไรรอประกอบนี่นะ อันนี้ล้างดีเซลไว้แล้วรอล้างเบนซินอีกรอบนึง ก็ สะอาดใช้ได้นะครับ ต้องล้างให้มันเอี่ยมๆอย่างนี้นี่นะอันนี้ปั๊มน้ำมันเครื่อง 4JK จะเอาเข้าห้องประกอบแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะปิดหน้าร้านนะครับรับแต่คิวนัดแล้วก็จะประกอบเครื่องกันเพราะว่าทำไม่ทัน นะงานเครื่องมันเยอะมากช่วงเนี้ยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันวีโก้คันนี้มีปัญหาตรงไหน สำหรับรถยนต์วีโก้นี่นะคันนี้ตอนแรกเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเป่ากรองตามปกตินะครับ พอออกไปหน้าร้าน ลูกค้าวิ่งเข้ามาตามบอกช่างช่างมาดูให้หน่อย มัน คลัตช์มันจมนะ รถยนต์ที่คลัตช์จม แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกเนี่ยมันรั่วน้ำมันคลัตช์นะมันรั่วนะครับเบรกเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเบรกเหยียบไปปุ๊บมันจมวูบหายไปเลยเงี้ย อาจจะ1ก็คือเบรกต่ำเบรกใกล้หมด2น้ำมันเบรกรั่วคลัตช์เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีอาการย้ำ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 ไปปุ๊บแทนที่ว่ามันจะเด้งคืนต้องเอาเท้าเขี่ยขึ้นมาเงี้ย มันมีปัญหาเกี่ยวกับการรั่วของระบบน้ำมันคลัตช์นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ย คลัตช์ไม่ใช่เดิมคลัตช์เป็นคลัตช์ที่ว่าเขาทำซิ่งมา แต่งคลัตช์ซิ่งมาซ้อนหวีอะไรเงี้ยทำให้แรงกดแรงเหยียบของคลัตช์มันต้อง เหยียบ หนักผิดปกตินะครับแรงดันน้ำมันเช่นเดียวกัน แรงดันน้ำมันก็จะต้องสูงกว่าปกตินะครับ สำหรับรถยนต์ทั่วๆไปนะถ้าเกิดว่ามีอาการเหยียบคลัตช์แล้วจมอย่างวีโก้เนี่ยนะให้มาดูปั๊มคลัตช์ตัวบนนี่นะปั๊มคลัตช์ตัวบนตัวนี้นี่ ตัวนี้คือตัวบน นี่นะแล้วก็ปั๊มคลัตช์ตัวล่างตัวล่างจะเป็นสีฟ้าๆเห็นไหมข้างล่างนู่น ข้างล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อยู่ข้างล่าง โดยมากจะเสียตัวล่างก่อนนะครับ แต่ว่า ถ้าจะเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะครับเพราะว่า ข้างในเนี่ยพวกลูกยางเนี่ยมันชอบเปื่อยชอบเสียหายนะสังเกตได้โดยถ้าเกิดว่ารถคันไหนอย่างคันเนี้ยเบรกกับคลัตช์มันใช้น้ำมันห้องเดียวกันถ้าเกิดว่าน้ำมันเบรกมันมีสีเริ่มดำแล้ว ก็แสดงว่าพวกลูกยางมันเริ่มมีอาการเสื่อมมีอาการผิดปกติแล้ว อาจจะต้อง service ในเร็ววันนี้นะครับเกี่ยวกับพวกระบบน้ำมันเบรกหรือว่าคลัตช์นะให้สังเกตดูน้ำมัน วิธีการดูแลรักษาง่ายๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ปีละ1ครั้งแค่นั้นเองไม่ต้องดูแลรักษาอะไรยากแต่ว่าคันนี้ มันมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งมันไม่ได้รั่วที่ปั๊มคลัตช์บนหรือล่างนะครับไม่ได้รั่วจุดที่เขามักจะรั่วเพราะว่าเป็นคลัตช์ซิ่งรั่วตรงไหนเดี๋ยวมาดูกัน ที่รั่วมันรั่วตัวนี้นี่นะ เขาเรียกว่าผมเรียกนะ เรียกว่าวาล์วคลัตช์ นี่ ตัวนี้ D-Max ก็มี แต่ส่วนมากที่เคยเจอรั่วเนี่ยจะเป็น D-Max รั่วนะครับ วีโก้จะไม่ค่อยรั่วนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน จุดที่วาล์วคลัตช์ติดตั้งจะอยู่ตรงนี้นี่นะ อยู่นี้ นี่ เห็นไหม อยู่นี้เนี่ยมันจะเป็นแป๊บ น้ำมันคลัตช์วิ่งมาจากนู้น คลัตช์บนตัวนู้น วิ่งมาปุ๊บ มาพักตัวนี้ก่อนนี่นะ มันรั่วยังไงเอาช่างฟอร์ดย้ำไป ย้ำคลัตช์ นี่ เดี๋ยวสักพักจะมีน้ำมันออกนะครับเอาย้ำไปเรื่อยๆนี่ มีน้ำมันหยดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม น้ำมันหยดแล้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เข้าไปถ่ายยังไงได้วะ นี่เห็นไหม มันหยด นี่ มันรั่วออกข้างหลังนะครับ รั่วออกข้างหลังเอาพอ มันจะรั่วออกข้างหลังบริเวณนี้ นี่ มันจะเป็นแผ่นประกบนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างฟอร์ดรื้อออกมาแล้วก็จะผ่าให้ดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าวีโก้เนี่ย เพิ่งเคยเปลี่ยนคันนี้คันแรกส่วน D-Max เปลี่ยนหลายคันแล้วนะ D-Max ชอบมีปัญหาวาล์วแป๊บคลัตช์ตัวนี้ วีโก้คันแรกอ้าวช่างฟอร์ดรื้อเดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูว่าข้างในมันมีอะไร
A few minutes later.
อ้าวรื้อเสร็จเรียบร้อยเอาขึ้นมาช่างฟอร์ดนี่นะมาตรงนี้ นี่ วาล์วคลัตช์นะครับเอาลอง ชำแหละดูดิข้างหลัง อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นเหมือน D-Max หรือเปล่า นี่นะ ถอดน็อตเบอร์10ข้างหลังออกนะครับ น็อตเบอร์10 4ตัวตัวนี้มันซ่อมไม่ได้นะรู้สึก ถ้าเปลี่ยนก็1,000 กว่าบาทนะครับของแท้ แล้วก็ถ้าจะถามว่าต่อตรงได้ไหมไม่เคยต่อตรงแต่ถ้าเกิดว่า ของ D-Max นะ ถ้ามันหาไม่ได้ในช่วงที่ว่า เทศกาลอะไรงี้รอสั่งของต่อตรงได้แต่ว่าคลัตช์มันจะเพี้ยนเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะไอตัววาล์วคลัตช์ตัวเนี้ย ต่อตรงใช้งานชั่วคราวน่ะได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้งานยาวๆเลยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคลัตช์มันจะแบบเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำอะไรเงี้ยมันเพี้ยนไปหมดนะครับ ลูกค้าเคยมีนะ ไปทำมาแล้ว ช่างไม่ได้แจ้งว่าถอดตัวนี้ออกแล้วบายพาสเลยลูกค้าก็ไปงมหาเถอะว่าเอ๊ะคลัตช์เป็นอะไรไปเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์สรุปเขาไม่ได้ใส่วาล์วคลัตช์มานะครับ ของ D-Max เคยเจอ2-3 คันนะ ช่างบายพาสแล้วก็ไม่ยอมบอกลูกค้านะครับ นี่ ข้างในมีแหวนอะไรด้วยเนี่ย อันนี้ใช่ของเขาไหมช่างฟอร์ด กระเด็นออกมาเมื่อกี้นี่ เป็นสนิมด้วย นี่ไงอ๋อหน้าตาก็คล้ายๆกับ D-Max นะครับ ตัวนี้ขึ้นสนิมลองแกะออกดิเคาะออก ข้างในมันเป็นยังไง นี่เห็นไหม มี วาล์วเหมือนวาล์วนะข้างในแล้วตรงนี้เป็นยางหรือเปล่าช่างฟอร์ดลองแงะดิ ลองแงะออกดู แกะออกมาดูอยากรู้ข้างในมีอะไร ส่วนมากรั่วเนี่ยมันจะรั่วออกจากตัวนี้ เห็นนะ รั่วออกจากไอ้แผ่นรองเนี่ยเห็นไหม มียางโอลิงข้างในน่าจะซ่อมไม่ได้นะครับ ดูคราบสนิม ที่มันรั่วเนี่ยมันรั่วเนื่องจากว่าถ้ารถธรรมดานะใช้แรงกดใช้แรงในการเหยียบคลัตช์ไม่เท่าไหร่นะครับ ใช้แรงเหยียบปกติไอ้วาล์วตัวนี้มันก็ทำงานปกติรถ standard เนี่ย ไม่ค่อยเสียนะครับ ไม่มีอาการเสียให้เห็นเลยรถ standard ไม่มีใครเสียสักคันนะครับ ยกเว้นคันที่ ไปปรับแต่งไปอัปเกรดคลัตช์มาเป็นคลัตช์แบบแข็งๆ คลัตช์แบบซิ่งๆอะนะเราต้องใช้แรงเหยียบมากกว่าปกติเพราะว่าหวีคลัตช์มันแข็งนะครับพอหวีคลัตช์แข็งใช้แรงเหยียบมากกว่าปกติแรงดันในระบบน้ำมันคลัตช์เนี่ยย่อมสูงตามขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วตัวเนี้ย เนี่ยเป็นแค่ O-ring ตัวเล็กๆเนี่ยมันก็เกิดอาการรั่วนะครับใช้งานไปนานๆก็รั่วเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่ารถซิ่งนะครับ รถที่ไปอัปเกรดคลัตช์มาผมแนะนำ ให้ซื้อชุดนี้ติดรถไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น วีโก้ หรือ ดีแม็ก ของ D-Max ก็หน้าตาจะคล้ายๆกันนี่แหละ อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ อยู่ผนังเครื่องยนต์ทางฝั่งซ้ายนี่นะ D-Max ก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้คล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าใส่ด้วยกันไม่ได้นะ ต้องเบิกของใครของมัน Vigo ก็ของ Vigo D-Max ก็ของ D-Max นะครับ D-Max ตัวอย่างผมไม่มีมันหมดเพิ่งขายไปนะครับ ไม่งั้นจะเอามาให้ดูอยู่นะให้เบิกติดรถไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันไปรั่วช่วงเทศกาลมันจะหาของไม่ได้ หรือว่าไม่ใช่เทศกาลก็ช่าง อันนี้ผมสั่งของตั้ง 3-4 วันของกว่าจะมานะครับ เพราะว่าอะไรตัวเนี้ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเก็บสต็อกกัน มันไม่ค่อยเสียเอาง่ายๆนะรถ standard ไม่มีใครเสียแน่นอนนะครับ ระวังไว้ก็คือรถที่ไปอัปเกรดคลัตช์มานะตัวเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะเสียเนี่ยสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาคลัตช์จม เหยียบคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่ยอมเด้งคืน ลองมาตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นคลัตช์บน หรือคลัตช์ล่างตัวข้างล่าง แล้วก็สุดท้ายลองสังเกตตัวนี้ดู ลองเอามือลูบๆดูนะครับว่ามันมีน้ำมันไหลเยิ้มหรือเปล่า น้ำมันเบรกอะไรเงี้ย มานองอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้านองก็แสดงว่าวาล์วคลัตช์ตัวเนี้ยรั่วนะครับ เปลี่ยนได้เลย ราคาไม่แพงแต่ว่าของหายากนิดนึง แนะนำให้ซื้อติดรถไว้นะครับ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์ เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือ หรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์ เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆ นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ